ความลับของธุรกิจนอมินี การเล่นกับกฎหมายที่ทำให้เศรษฐกิจไทยเสียหาย ในโลกของธุรกิจมักมีเรื่องราวที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังแต่นี่คือจุดที่คนใหญ่ก็อาจพลาด กรมพัฒนาธุรกิจการค้าได้เผยแพร่ข้อมูลที่น่าตื่นตาตื่นใจเกี่ยวกับการบุกปราบธุรกิจนอมินีบนเกาะพะงัน จังหวัดสุราษฎร์ธานีพบว่ามีชื่อไทย ห้า คน ซึ่งถือหุ้นในบริษัทจำนวน สองร้อยห้าสิบหก แห่งแต่ที่น่าสงสัยคือที่ตั้งของบริษัทเหล่านี้ซ้ำกันเป็นร้อย ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทีมงานของกรมพัฒนาธุรกิจการค้านำโดยหม่อมหลวงผู้ทองทองใหญ่ รองอธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้าได้ลงพื้นที่เกาะพะงันเพื่อตรวจสอบธุรกิจ สี่ จุดที่สงสัยว่ามีการใช้คนไทยเป็นนอมินี นอมินี แทนชาวต่างชาติในการประกอบธุรกิจ ซึ่งเป็นพฤติการที่ฝ่าฝืนกฎหมายตามพระราชบัญญัติ การประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง แต่ทำไมเรื่องนี้จึงสำคัญ เพราะการใช้นอมินีเป็นวิธีการหลบเลี่ยงกฎหมายที่ทำให้ผู้ประกอบการไทยเสียเปรียบในการแข่งขันและส่งผลต่อเศรษฐกิจของประเทศอย่างโดยตรงกรณีนี้ทีมงานได้พบว่ามีสำนักงานบัญชีที่ถูกใช้เป็นที่ตั้งของนิติบุคคลจำนวน แปดสิบเก้า แห่ง โดยเจ้าของสำนักงานบัญชีนี้มีชื่อเป็นผู้ถือหุ้นในบริษัทจำนวน หกสิบหก แห่ง ซึ่งเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของการใช้นอมินีเพื่อซ่อนตัวของธุรกิจต่างชาติ และนี่คือส่วนที่น่าตื่นตาตื่นใจ ทีมงานยังพบวิลล่าหรูแปดหลังที่เปิดให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเช่าคืนละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท โดยไม่มีใบอนุญาตประกอบกิจการโรงแรมการตรวจสอบเบื้องต้นเผยให้เห็นว่ามีบริษัทนิติบุคคลสัญชาติไทย สองแห่งถือครองที่ดินมูลค่ากว่า หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ล้านบาท แต่มีผู้ถือหุ้นชาวอิสราเอลในสัดส่วนร้อยละ สี่สิบเก้า และมีการเพิ่มบริษัทชาวอิสราเอลเข้ามาซื้อหุ้นเพิ่มอีกหนึ่งบริษัท ซึ่งอาจเป็นการซื้อขายเพื่อหลบเลี่ยงการเสียภาษี และการถือหุ้นอำพรางเข้าข่ายเป็นนอมินี คำถามที่น่าสนใจคือทำไมธุรกิจต่างชาติจึงต้องการใช้นอมินี คำตอบอาจเกี่ยวข้องกับการหลบเลี่ยงกฎหมาย และภาษีแต่มันก็อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของปัญหาที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น กรมพัฒนาธุรกิจการค้าจะดำเนินการตรวจสอบในเชิงลึก และรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมด เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย และขยายผลไปยังนิติบุคคลอื่นที่เกี่ยวข้องเพื่อป้องกันการใช้ช่องว่างทางกฎหมาย แล้วเราควรทำอะไรต่อไป การปราบปรามธุรกิจนอมินีไม่ใช่เพียงแค่หน้าที่ของหน่วยงานภาครัฐแต่เป็นหน้าที่ของทุกคนในการรักษาความโปร่งใส และความยุติธรรมในเศรษฐกิจไทย คุณคิดว่าเหตุการณ์นี้จะส่งผลต่อเศรษฐกิจไทยอย่างไร และเราควรมีมาตรการอะไรเพิ่มเติมเพื่อป้องกันการใช้นอมินีในอนาคต